ถึงไหนแล้วรถตีดิน เอาโอ้ โอ้ทำอะไรนี่ ยกทำอะไรนี่ โอ้ ทำสีหรือเปล่าโอ้ น่าจะทำสีครับ อ๋อสวัสดีครับช่างน้อย โอ้ทำอะไรครับวันนี้ ทำสี
แล้วก็เตรียมเตรียมขึ้นข้างล่าง
ฮะ
แล้วก็เตรียมขึ้นข้างล่างของชุด
โอ้ โอ้ยิงสีด้วยนี่ ลงเกาะเหล็กก่อนนะครับ นี่โอ้เอาโฟล์คลิฟต์ชายใหญ่มาใช้ด้วยนี่ใช่ไหม อืม โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยครับนี่ งานในอู่เขาเยอะจริงๆครับ เอา กินกล้วย สักหวีได้ไหม
เอาเลยเอาเลยครับ
อ่า มันยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่เลย อันนี้ทำ คันนี้เหรอ
บอกกันนี้
ทำอะไรครับเนี่ย
ข้างล่างครับ
ช่วงล่าง
อันนี้ขึ้นมาย้ายคานเป็นช่องสิบสองไว้
ฮะ
ย้ายคานไว้ จะเปลี่ยนตัวเดิม
ย้ายคาน ย้ายยังไงครับเนี่ย
ย้ายคานหลังเลื่อนไปหน้า ให้ชนตัวเดิมสิบสองได้
ฮะ ไหนยังไงอธิบายหน่อย
ย้ายคานตัวเนี้ยจากฝั่งนี้มันจะมาอยู่ประมาณนี้
อ่า ครับ
ย้ายเดินหน้าไปให้ไปชนห้องสิบสองได้
อืม
เช็คนิดเดียว
ทำไม ฮะ
นี่เช็คนิดเดียว
เช็คนิดเดียว อืม
<laughs>
อันนี้ของเดิมมันหมดเลยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นเฟรมเดิมคือตกลงกันเช็คบิวให้
เฟรมเดิมเลย
นั่นโน่นนี่ให้
อืม
<coughs> คือตามงบลูกค้าลูกค้าไหวแค่ไหนเราก็ทำให้ตามนั้น
อ๋อ
เราตกลงซื้อขายรถในราคาขนาดนี้แต่ว่า รวมเช็ครวมบิวแล้วมันไปอยู่ในระดับที่ว่าลูกค้าสู้ไหว
อืม เอาที่ลูกค้าสู้ได้
ใช่ ลูกค้าสู้ได้แล้วใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงด้วย
ทำตามงบเนี่ยคุณไง
อืม ฮะ
ทำตามงบลูกค้า
ทำตามงบ
ลูกค้ามีให้เราเท่าไหร่เราก็ทำตามนั้น
อืม ทุกซอกทุกมุม เสร็จเรียบร้อยนะครับ โครงสร้าง วันนี้ช่างมาน้อยแท้
นะ
วันนี้ช่างมาน้อยแท้ วันนี้ช่างมาน้อยแท้
หยุดเยอะวันเนี้ย
อ๋อ
พาลูกไปผ่า ขาผ่าอะไร
อืม อันนี้โฟกิฟชายใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อีกคนหนึ่งก็ไปขนฟางยังไม่เสร็จเลย คนหนึ่งไปป่วยยังไม่หายเลย
อืม นี่ครับใครที่มีรถเก่าครับ ช่างน้อย รับจบนะครับ รับบิวนะครับ
ตรงนี้ต้องถอด
ดูตัวเดิน
ถอดดุมไปซ่อมหมดเลย
โอ้ตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ
นะ
ตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย
ต้องถอดเอาเอาอะไรไปทำหมดเลย
อืมพวกนี้ถอดมาแล้วก็จะรื้อทำเพลาเหรอ
หลวม ต้องหลวมนะ
ฮะ
เนี่ย
ไหนมันหลวมยังไงครับ อ๋อถ้าหลวมแบบนี้มันคืออะไรครับ
เอากระดุม จำปามันหมดแล้ว
อืม
ว่าจะเป็นว่าจะไม่ได้รื้อถอดมารื้อหลวมทั้งคู่เลย ไอ้อันนั้นหลวม
โอ้ ทีมงานไหนนั่น
แล้วสองร้อยกว่าสภาพเลยทั้งคู่
มันมันใช้ กี่ปีมันถึงแบบหลวมอย่างนี้เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับคนขยันเช็ครถไหม ถ้า ถ้ามันเริ่มหลวมนิดนึงปุ๊บเราอัดน็อตเข้าอัดน็อตเข้ามันก็ตึงตลอดมันก็ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ เราอันนี้เราต้องดูแลยังไงพวกเนี้ยเนี่ยเอา
อันนี้
แนะนำหน่อยดิ
เปิดฝาเนี่ย
เปิดฝา
ฝาเนี่ยไม่วิ่งให้ดู
อ่า ว้า งานเยอะครับรอคิวอีกหลายคันอยู่ครับนี่ ช่างน้อย พี่ชายนี่ทำ เอส เจ็ดร้อย ส่วนน้องชายนี่ทำรถเกี่ยวครับ โอ้อากาศหนาว ไหน มา มาดูสิ แนะนำกันหน่อย เคล็ดลับดีๆ มีเคล็ดลับยังไงในการดูแลบำรุงรักษา นี่ เอา เปิดฝา
นี่ฟ้าดม
อันนี้ตัวเดินอะไรครับนี่ของ
สิบสองครับ
สิบสองอะไร
สิบสอง เอช ที
เอช ที
สิบสองนอกเลยครับ
สอง เอช ที มันอยู่กับอะไรครับ
ไมโครพีซีร้อยยี่
ไมโคร พี ซี ร้อยยี่
อ่าแล้วก็ พีซีร้อย มันจะมีร้อยพิเศษอะถ้าเป็นร้อยพิเศษรุ่นยาวหน่อยบอก
รุ่นไหนนี่รุ่นไหน
แค่รุ่นหนึ่งอ่ะ
รุ่นหนึ่ง
ความสูงรุ่นหนึ่ง
คมสุรุ่นหนึ่งนะ โอ้ ทำไมเขาถึงฮิตเอารุ่นนี้มาทำ
มัน
นะ
มัน เห็นไหม
อู้ อ๋อ
มาเลยน็อตเขาเผาหลวม แต่ตัวนี้ต้องขยันอัดเข้าตลอดเลยเนี่ย
อ๋อ ต้องเปิดฝาแล้วก็อัดน็อตตัวนี้เข้าไป
ใช่แต่ตอนนี้น็อตน่าจะสุดแล้ว น็อตสุดแล้ว
สุดแล้ว
แต่ว่าจะไปดุมกับเพลายังหลวมอยู่ พอก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
อืมแล้วก็ต้องเปิดฝา เปิด เปิดให้ดูหน่อยตรงนี้ เปิดได้ไหม
ได้
ไหนลองดู โอ้ นี่ประแจขัน
เนี่ยครับ
โอ้ ทำเองเหรอ
นี่ไงไม่ต้องต่อหลวมหมดแล้ว
โอเคเนี่ย
หลวมหมดแล้ว
<laughs> โอ้ย มือเดียวก็ได้เหรอ
มันต้องตีมันต้องแน่นตับเลย
อ๋อ โอ้
เพลาหลวมหมดแล้ว
ดีเลย
เอาละ
หมุนง่ายเลยว่ะ มันมีอะไรลูกปืนเหรอตรงเนี้ย ฮะ มันเป็นอะไร ฮะ
อันนี้เป็นเพลานี่เฉย
อืม
ปกติมันอัดไปปุ๊บ <coughs> มันต้องแน่นไง
ครับ
อันนี้ อันนี้กด
ยก อันนี้ยกออกได้เลยป่ะ หรือไง
ออกได้เลยเนี่ย
อ๋อ ยกออกอย่างนี้ได้เลย
อืมไม่มีอะไร
โอ้ นี่ เป็นอย่างนี้
อืม
อืม
พอได้อยู่แต่นี้ยังไม่เท่าไหร่
แล้วยังไงต่อ ถ้าเราจะรื้ออีก เอาตัวไหนออกตัวนี้
ต้องเอาชุดเพลานี้ไปทำ
แล้วเราจะถอดยังไงพวกนี้
แต่ตัวนี้ถ้าถอดต้องเปิดฝาฝั่งนู้นด้วย
อ๋อ ต้องเปิดฝาฝั่งนู้นด้วย
เพราะว่ามันต้องเอาเพลาออกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ลูกปืนต้องใส่ฝั่งนี้
อ๋อครับ ก็คือเปิดฝาฝั่งนู้น คือ คือฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งนี้
ก็เพลามันต้องเอาออกด้านนี้ตีออกด้านนี้
ครับ อืม เปิดฝานี้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ว่าจะไม่ได้รื้อโดนรื้อทั้งคู่เลยหลวมทั้งคู่เลย
เออ หลวมหมดเลย
ของแรกบอกว่าทำให้ดีไปเลย
แพงไหมซ่อมพวกนี้ ประมาณเท่าไหร่
ถ้าลูกปืนสองข้างแล้วเพลาด้วย สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่น โอ้โห
ลูกปืนใหม่หมดทุกตับเลยนะ
อืม โอ้ แพงอะ
คือในพวกนาชีจะแพงหน่อย
อืม
แต่ดี
อือ
ต้องขยันอัดน็อตทำให้อัดน็อตในหัวเขาเสียหมดเลย
ต้องขยันอัดน็อตนะครับช่างน้อยบอก อันนี้จะทำสีอะไรนี่
สี เขียว
เขียว เขียวใบตองอะนะ
เขียวตอง
อืม รอชมครับ
เขียวเหลืองเขียวเหลืองเขียวส้ม
อันนี้พ่นเกาะเหล็กใช่ไหมเนี่ย
เอาเลย
พ่นเกาะเหล็กเสร็จรองพื้นไหม หรือว่าซัดเลย
น่าจะได้ลองพื้นขาวก่อน
รองพื้นขาว
ให้สีมันสว่างหน่อย
เนาะ
สีมันได้ขึ้นหน่อยถ้าเราไม่ลองพื้นมันจะออกแบบเขียวช้ำๆ
อืม ใช่ไหม นี่เดี๋ยวมาดูอันนี้อันนี้ช่างน้อยว่าอะไรนะ
อันนี้คือดุมดุม
ดุม
ดุมตัวนี้ใหม่เขาใหม่เนาะมันจะไม่โผล่
อ่า อ๋อทำไมน็อตมันอยู่ข้างนอกอ่ะอ๋อยังไม่ได้ประกอบฝา
ไม่ใช่ประกอบฝา
อ๋อ ยังไม่ได้ประกอบฝาครับ
น็อตมันจะไม่โผล่เลยแต่ถ้ามันปลาติดเยอะๆปุ๊บน็อตโผล่
อืมคือเราหมุนไปเรื่อยน็อตมันก็โผล่
ใช่แต่ประเด็นคือมันโผล่ปุ๊บไอ้ตัวบ่าข้างในเนี่ยมันสุดแล้ว บ่าเนี่ย น็อตมันลงมันขันจนมายันกับบ่าแล้วคือมันกดกดหน้าดุมไม่ลงแล้วทีนี้
อ๋อ เนี่ย น็อตมันก็แค่นี้เองใช่ไหม
ใช่น็อตมันแค่นี้เอง ถ้าน็อตมาชนนี่ปุ๊บ
อืม
แล้วหน้าดุมยังหลวมอยู่คือไม่ได้แล้วต้องเอาเพลาตัวนี้ไปทำใหม่ เพลากระดุมเนี่ยพวกนี้ต้องไปทำใหม่
ครับ โอ้
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้า
อืม
ทำไมน้ำเข้า
ของทุกอย่างก็มีการสึกหรอแล้วครับ
ใช้ไปสักพัก ใช้ไปสักพักมันก็รู้เออรูด ตัวเรื่องแหละ
ตู้แอร์มายังตู้แอร์
เป็นเดือนน่ะได้
เป็นเดือนเลยเหรอ
คือยาวเลย
เอาเอา เอาไอ้นั่นใส่ดิ
นะ
เอาไอ้เก๋งอ่ะ เก๋งกระบะ <laughs> เก๋ง
เอาหัวการ์ตูนนะเนาะ
เออ เอาไอ้อะไรนะไอ้ หัวหกล้อน่ะหกล้อเล็กอ่ะ
หัว เอ็ม จี อาร์ ล่ะ
เออ ใส่เลยยกใส่เลย
เงียบนี่ล่ะ
เออ
ลบก่อนครับ
โอ้ โอ้
อันนี้ถ้าแบบนี้มันจะได้
มัน กินแล้วดีไหมเนี่ยแข็งไหม
กินแล้วแข็ง
อะไรแข็ง <laughs> ตาแข็ง <laughs> เย้สักหน่อยคิดอะไรเนี่ย
ถ้า อันนี้ได้สองทีนี่นะ
กินแล้วตาแข็ง ฮะ
ถ้าอันนี้จะได้สองทีนี่
เหรอ
สองนิ้ว
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่าต้องกินในนี้
เออ จะชอบเบิ้ลต้องกินอันนี้
เนี่ย
<laughs>
เอาจัดไป เอารอชมเด้อ นะครับตีดินช่างน้อยตอนนี้ก็มีคนสนใจอยู่ครับ จะเอาไปตีอยู่ไหนนะเสิงสางบ่
ไปสั่ง
เสิงสางเขาทำนาปรังด้วยเหรอ
ฟัง
อื
บางคนทำสามรอบแล้วนาปีไม่ทำ
ม นะ
แต่นาปังอย่างเดียว
ทำในนาปรังเลยนะ
ใช่
อู้
เสียใจเกินสามรอบกันเลยที่ผม
อืม ก็น่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเสร็จเนาะอีกเดือนหนึ่งไป
รอมีรอตู้อ่ะตอนนี้รอตู้รอฝาโปรง
รอตู้ อืม
รอตู้เองกับฝาโปรง
รอตู้แอร์
ก็สั่งไปแล้วคิวยาว
แล้วก็รอหาง เอ้ยตัวปั่น
หางเสร็จแล้ว อะไรเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อะไรเสร็จแล้วแล้ว เข้าไป
อืม
ไปเอาอะไรมาก็ประกอบประมาณ อาทิตย์กว่า
เอามันประกอบอยู่นี่เลย โอ้
กับฐานดัน ฐานดันก็ยังไม่ทำ
โอ้ถ้าถ้าทำแล้วก็ขายได้ก็น่าทำอีกเนาะ
ไม่น่าทำ
อืม
แต่ตัวเองก็ต้องมีไว้ใช้สักคันหนึ่งไม่ไหวแล้ว รถเล็กไม่ไหวอ่ะ
ไม่ทำแบบแปลกๆได้ไหมคือแหวกแนวไป จากเขาอ่ะ เออ
ไปจะมีมุงกีด้วย
ติดปีกแบบ
มุงกีด้วย
<laughs> ติดปีกด้วยพ่นยาไปด้วยอะไรเงี้ยเออเอา เออใช่ไหม ได้ไหม เออ
เดี๋ยวคนอื่นจะไม่มีรายได้นะ
<laughs> ขับไปก็ตีด้วยพ่นด้วยเงี้ยพ่นคาหญ้าไปด้วยเออ น่าทำเลยช่างเนาะ
เหมือนเมืองนอกไงแต่เมืองนอกมันหางมันจะเป็นคนละแบบแล้วก็มี
เออ
ของเมืองนอกมันจะเป็น ชุดโรยข้าวข้างหน้าใช่ไหม
อ่าอ่า
ชุดหยอด
เออนี่ตีไปด้วยโรยข้าวไปด้วยแล้วก็พ่นไปด้วยโอ้
อ่าเมืองนอกเป็นแบบนั้นเลย
เออ
เป็นหยอดข้าวข้างหน้าแล้วก็เป็นโรตารี่ชั้นสอง
เออ เออเออ
แล้วชั้นที่สามเป็นเอ่อ ชุดพ่นยา
นั่นแหละ
แต่รถเขาโอ้โหเริ่มเลยล่ะ
มันใหญ่
ใหญ่
มันทำแล้วมันก็ใหญ่ตัว
รถเราขนาดนี้เราลากหางไม่ไม่ไหวหรอก
อืม นาเขาใหญ่ นาเราเล็กๆ
เละ
<coughs> อืม
สภาพพื้นที่ไม่ให้
ใช่ อ่ะโอเคครับพาไปดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือโครงสร้างเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ รอประกอบ
รอประกอบเก็บสีก่อนเก็บสีชุดล่างก่อน
เมื่อไหร่จะใส่ ก็คือทำสีเสร็จก็ประกอบตัวเดิน
กรอบพวกรูเลอร์โซ่ใบ
อ่า
พ่นสีเก็บสีทีเดียว
โอเคครับ
งั้นจะทำยาก
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีนะครับ